สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เรา มาเล่าเรื่องการดูแลตัวเองไม่ให้ป่วยเป็นมะเร็งกันดีไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังเรื่องราวกันดูนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็เป็นเล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นหนังสือตัวใหญ่ๆคือมะเร็ง แต่ข้างในเนี่ยมันประกอบไปด้วยเรื่องราวของ ทำยังไงไม่ให้เป็นมะเร็ง หรือว่าเป็นมะเร็งแล้วจะทำอย่างไร มะเร็งจะหายได้ภายใน2เดือน อ่านแล้วเนี่ยจะทำให้รู้ว่าหมอที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยคือตัวเราเอง จิตที่สงบเนี่ยจะสามารถที่จะรักษาร่างกายได้นะคะ ก็จะมีอาจารย์ชัยวัฒน์กับอาจารย์สุวัฒน์นะคะ อาจารย์สุวัฒน์ที่ท่านเขียนไว้นะคะ ในบทแรกนะคะก็เรากล่าวถึงเรื่องของ 79 อ นะคะ ก็คือชีวิตที่ยืนยาว จิตที่แจ่มใส ร่างกายที่แข็งแรงนะคะ บทที่1เนี่ย เขาพูดไว้ว่า ท่านเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าทำไมคนเราถึงเจ็บป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่วิชาทางการแพทย์การพยาบาลเนี่ยได้มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ทันกับ การพัฒนาของโรคต่างๆ ที่ได้พัฒนาตัวเองไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มากกว่า ท่านทราบไหมคะว่าหมอไทยอายุเฉลี่ยเท่าไหร่ ประเทศไทยเมื่อ10กว่าปีที่แล้วอายุเฉลี่ยของหมอประมาณ 62 ปี แต่ในปัจจุบันเนี้ยหมอชายอายุเฉลี่ยประมาณ 55 ปีนะคะ หมอผู้หญิงก็อายุเฉลี่ยเหลือประมาณ 53 ปี น่าตกใจไหมคะ หมอเสียชีวิตด้วยโรคอะไรมากที่สุด ในสมัยก่อนหมอจะเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับเส้นเลือดกันมากที่สุด แต่ปัจจุบันนี้หมอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งมากเป็นอันดับหนึ่ง ตอนนี้กลายเป็นโควิดนะคะเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นอันตรายมากเนาะ ทำยังไงถึงจะให้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บป่วย การที่จะมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บได้เนี่ย ก็จะต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องสอดคล้องกับหลัก ธรรมชาติจนเป็นนิสัย มีคนมากมายนะคะได้แสดง ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ เพราะว่าได้ปฏิบัติตัวตามแนว 79 อ แม้แต่คนป่วยเป็นมะเร็งในระยะที่หมอบอกว่าให้กลับไปรอความตายอยู่ที่บ้านก็ยังมีความหวังนะคะ ไม่รู้สึกเจ็บปวดทรมาน แล้วก็ยังมีชีวิตยืนยาวได้ด้วยการปฏิบัติตัวตามแนวของ 79 อ อันเป็นแนวทางที่เรียนรู้เพื่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามกฎธรรมชาติ เพื่อที่จะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตแจ่มใส แล้วก็อายุยืนยาวนะคะ แนวทางปฏิบัติของ 79 อ ประกอบด้วย 79 โพช ชังปริตก็คือเส้นทางตรัสรู้7ขั้นตอนของพระพุทธเจ้านะคะ บทสวดเจริญภาวนาทำให้เกิดพลังแล้วก็สามารถที่จะรักษาโรคได้ 7 อนะคะ ประกอบด้วยองค์ประกอบ 7 อย่างก็คือ อันที่ 1 อิทธิบาท 4 ก็คือหนทางแห่งความสำเร็จนะคะ อันที่ 2 อารมณ์คือการทำให้จิตใจเนี่ยได้ร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่ดี อันที่ 3 คืออาหารการรับประทานแต่ผักผลไม้แล้วก็เม็ดธัญพืชก็เช่นข้าวกล้องนะคะ เมล็ดถั่วต่างๆนะคะ อันที่ 4 คือออกกำลังกาย ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 20 นาทีนะคะ อันที่ 5 คือเอนกาย ก็คือการผ่อนคลาย นอนให้พอให้ถูกต้องนะคะ อันที่ 6 คืออากาศ ก็คือการอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์แล้วก็หายใจเป็นนะคะ อันที่ 7 ก็คือเอาพิษออกจากร่างกาย ก็คือการทำให้เหงื่อออกล้างพิษในลำไส้ใหญ่ อย่าให้ท้องผูกนะคะ มีคำกล่าวว่าดูกรอานนท์ผู้หนึ่งผู้ใดเจริญอิทธิบาท 4นะคะ ทำให้มาก ทำให้เป็นประหนึ่งยาน ทำให้เป็นประหนึ่งวัตถุที่ตั้งไว้เนืองๆ อบรมไว้ปรารภด้วยดีโดยชอบแล้วผู้นั้น เมื่อ ปรารถนาก็พึงดำรงชีวิตอยู่ได้ตลอดกับหรือเกินกว่ากับ เรามาพูดถึงอที่ 1 กันคือเรื่องของอิทธิบาท 4 นะคะ อิทธิบาท 4 ก็คือหนทางแห่งความสำเร็จ เน้นการกระทำตามทางนี้อย่างจริงจัง ซึ่งประกอบไปด้วย 1 ฉันทะก็คือความพอใจ ปักใจ ตั้งใจมั่นเอาชนะความเจ็บป่วย ที่จะใช้ชีวิตตน ที่จะให้ชีวิตตนซึ่งเกิดมาแล้วเนี่ยมีอายุยืนยาวมากที่สุดนะคะ อันที่ 2 คือวิริยะก็คือเพียรรักษาร่างกายด้วยวิธีต่างๆ ในอันที่จะทำให้ร่างกายมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุยืนนานที่สุด100 ปีเป็นอย่างต่ำ ทำต่อเนื่องไม่ขาดตอนไม่ท้อถอย อันที่ 3 คือจิตตะก็คือเอาใจฝักใฝ่ที่เสริมสร้างให้ตนเองมีร่างกายที่แข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์อายุยืนยาวอยู่เสมอเป็นเนืองนิดไม่วางเฉย อันที่ 4 คือวิมังสา หมั่นตรึกตรองพิจารณาค้นคว้ารับฟังเรื่องราวของ วัตถุธาตุในโลก และวิธีการที่จะทำให้ชีวิตปลอดภัยแล้วก็อายุยืน ตลอดถึงข้อที่ควรละเว้นและข้อที่ควรปฏิบัติ ทั้งเกี่ยวกับร่างกายแล้วก็จิตใจในการที่จะทำให้ตนเนี่ยมีอายุยืนอยู่ตลอดไปไม่เกียจค้าน ต้องไม่สนใจว่าตนเองอายุมากใกล้ตายแล้ว หรือว่าอยู่ไปอีกไม่นานก็ตาย การที่จิตนึกเช่นนี้อยู่เสมอเนี่ยมันจะทำให้แก่เร็วตายเร็วก่อนเวลา อันควรมาก เพราะทุกสิ่งเนี่ยอยู่ในจิตนะ จิตน้อมไปทางใดมากอวัยวะเซลล์ร่างกายก็จะเป็นไปตามที่จิตนึกคิดทุกประการ สรุปแล้ว จะเห็นได้ว่าอิทธิบาท4มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าการมีอิทธิบาท4ก็คือการมีกำลังใจที่ยิ้มต่อสู้อย่างไม่เห็นแก่ความลำบากใดๆ ย่อมทำให้ชนะอุปสรรคทั้งปวงรวมทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยเช่นกันนะคะ อิทธิบาท4สรุปคือมุ่งมั่นภาคเพียรฝักใฝ่ใคร่ครวญนะคะ วิธีเจริญอายุ120ด้วยอิทธิบาท4มีงานเขียนชิ้นหนึ่งนะคะ เกิดขึ้นในช่วงที่มีการจัดพิมพ์หนังสือ วิมุตตมิติมหัศจรรย์แห่งโลกภายในออกเผยแพร่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ในบ้านเมืองท่านหนึ่งก็ได้ขอให้คุณไพศาลพืชมงคล ช่วยเขียนวิธีการเจริญอายุตลอดกัปหรือ 120 ปีด้วยอิทธิบาท4เพื่อนำเสนอบุคคลสำคัญ ก็เป็นเหตุให้เขียนเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ การเจริญอายุด้วยอิทธิบาท4เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสยืนยันแล้วก็รับรองผลให้มั่นคง คงเหลือแต่วิธีการซึ่งมิได้ทรงตรัสไว้อันเนื่องมาจากในโพธิการนั้นตรัสเพียงเท่านั้นก็เป็นที่รู้เป็นที่เข้าใจอย่างดีแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านนานไปวิธีปฏิบัติเพื่อเจริญอายุด้วยอิทธิบาท4ก็เลือนไป งานเขียนชิ้นนี้จึงเท่ากับการเริ่มต้นหรือว่าฟื้นฟูในส่วนของวิธีการซึ่งนักปฏิบัติชาวพุทธพึงร่วมกันปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องสมบูรณ์แท้ต่อไป หนึ่งก็คือความในพระสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาดังนี้ ดูก่อนอานนท์ผู้หนึ่งผู้ใดเจริญอิทธิบาทสี่ทำให้มาก ทำให้เป็นหนึ่งญาณ ทำให้เป็นประหนึ่งวัตถุที่ตั้งไว้เนืองเนือง อบรมไว้ ปรารภด้วยดีโดยชอบแล้ว ผู้นั้นปรารถนา ก็พึงดำรงชีวิตได้ตลอดกัปหรือเกินกว่ากัป 2ก็คือความหมายของพระในพระสูตรนะคะ ทำให้มากหมายถึงการเจริญอิทธิบาทสี่โดยอาศัยสมาธิให้มากให้ต่อเนื่อง ทำให้เป็นประหนึ่งญาณก็คืออาศัยอิทธิบาทสี่ในสมาธิเป็นตัวขับเคลื่อน เพื่อทำให้เกิดความปรารถนาปรากฏเป็นจริง ทำให้เป็นประหนึ่งวัตถุ ก็คือการเจริญอิทธิบาทสี่โดยกำลังสมาธิจนจิตมีความตั้งมั่นสูงสุด ไม่มีโทมนัส ไม่มีโสมนัส มีแต่ความอุเบกขา แล้วก็สติมั่นคง อบรมไว้ก็คือการเจริญอิทธิบาทสี่โดยอาศัยกำลังสมาธิให้มีความก้าวหน้ามั่นคงเป็นลำดับไป ปรารภด้วยดีโดยชอบก็คือการพิจารณาเห็นความจริงตามธรรมชาติว่าอายุสังขารนั้นมัน มีปกติยืนยาวได้ถึงกัปหรือกว่ากัปและ อิทธิบาทธรรมก็คือญาณหรือเครื่องมือในการทำให้อายุสังขารเป็นธรรมชาติก็คือยืนยาวถึงกัปหรือกว่ากัปแล้วก็มีความปรารถนาที่จะมีอายุถึงกัปหรือกว่ากัปเมื่อปรารถนา ก็คือการตั้งอธิษฐานหรือกระทำอธิษฐานฤทธิ์ปรารถนาให้อายุสังขารยืนยาวตลอดกัปหรือเกินกว่ากัปคำว่าปรารถนาโดยทั่วไปก็อาจจะมีความหมายโน้มไปในลักษณะที่ มีกิเลสเจือปนแต่ปรารถนาในที่นี้เนี่ยมีความหมายในลักษณะที่ใกล้เคียงกับคำว่าเจตนานั่นก็คือ ปรารถนาด้วยดีโดยชอบแล้วจิตก็จะน้อมไปตั้งอธิษฐานโดยมีเจตนาให้อายุสังขารเจริญตลอดกัปหรือกว่ากัปนี่ก็คือปัญหาของภาษาที่ทำให้เกิดความเข้าใจไขว้เขว ห่าง ไกลออกไปจากพุทธธรรมนะคะ 3 ตัวอย่างในระยะใกล้ของการเจริญอิทธิบาท4ในโพธิกาลแล้วก็อดีตกาลโพ้นนะคะมีแบบอย่างมากมายแต่เฉพาะในระยะใกล้นี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นถึงการเจริญอิทธิบาท4เช่น 3.1 กรณีสมบัติพระสังฆราชเจ้าองค์พระอุปัชฌาย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอุปสมบทครั้งนั้นเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชเจ้าก็ทรงประชวรหนักมีอาการมากไม่อาจทรงพระวรกายตั้งอยู่ให้เป็นปกติได้นานๆถึงขนาดทรงวิตกว่า เมื่อถึงการพิธีอุปสมบทก็อาจจะไม่สามารถลงพระอุโบสถได้แต่ในที่สุดก็ทรงรำลึกถึงความในพระสูตรข้างต้นดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะลงพระอุโบสถเพื่อที่จะทำพิธีอุปสมบทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระสังฆราชเจ้าก็ได้เข้าสมาธิเจริญอิทธิบาทแต่ก็ทรงตั้ง ปรารถนาเพียงแค่ให้สามารถที่จะดำรงวรกายเพื่อทำพิธีอุปสมบทให้เสร็จสิ้นเท่านั้นและก็ตลอดเวลาดังกล่าวทรงปฏิบัติหน้าที่อุปัชฌาย์ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์จนตลอดพิธีด้วยกำลังอำนาจสมาธิและก็อิทธิบาทสี่นั้น วันนี้นะคะก็ถือโอกาสเล่าเรื่องราวบางส่วนนะคะของหนังสือเล่มนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกนะคะในโอกาสต่อไปค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ